สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแม่ตั๊กนะครับ วันนี้ก็เห็นว่าแม่มีเพลงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่เหรอลูก
ก็
ชื่อเพลงว่าสักวัน
สักวันแล้วก็มีอีกหนึ่ง
มีอีกหนึ่งเพลงอันนี้เป็นเพลง featuring กับโอมค็อกเทล
โอ
เห็นว่าสักวัน
ตอน้ แรกไอ้เนี่ยตอนแรกดึงดันเนี่ยนะที่ร้องกับโอมค็อกเทลมันชื่อเพลงดึงดันลูกจะออกวันที่21ตุลาแต่นี่เนื่องจากภาวะสถานการณ์บ้านเมืองเราเนาะเขาก็เลยขอเลื่อนไปเป็น28ตุลาลูก
อ๋อ 21 ใช่ครับ อ๋อก็คือว่าจะมา28ตุลาแต่ทุกวันนี้สามารถฟังได้ที่
ในจู๊กไปฟังได้แต่ถ้าเกิดว่าเราชม MV นะแบบเต็มตัวเลยพร้อมทั้งเพลงเลยก็คือ28ตุลาแต่นี่ฟังเพลงเปล่าๆก็ไปฟังในจู๊กก่อน
อ๋อ28 พร้อม MV ก็ฟังสักวันไปก่อน
สักวันไปก่อน
สักวันนี้กี่วิวแล้วคะ
ล้านนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ6 วันล้านวิวแล้ว
ล้านวิว 6วิว1ล้านนะครับเฮ้ย
เอ้ย 6วิว
อันนี้มุกอันนี้มุก6 วัน 1 ล้านวิวนะครับ
ว่าวันล้านวิว โอ้ขอบคุณมากเลยอ่ะอันนี้ถือว่าดีไหมลูกถือว่าดีไหมเพราะลูกเป็นคนสมัยใหม่แม่ไม่ค่อยแบบพวกโซเชียลก็เลยไม่รู้
ผมว่า ดีครับดีครับ
ดีมาก
ว่าอย่างเงี้ย
แต่ว่าผมว่า
ล้อสมอง
MV ดีนะครับ MV ดีนะ
หนูร้องไห้อ่ะ
เห็นไหม
ทำไม
ปลอมปลอม
ร้องไห้จริงเพราะรู้สึกว่าผู้หญิงไม่ต้องมีผัวก็ได้เลี้ยงลูกเอง
ไม่
เขาว่าใครปะวะ
ไม่หมายถึงใน MV เขามีเขาผัวทิ้งแล้วท้องไง
อ๋อเขา ว่าไม่ได้ว่าใครอ่ะ
ไม่ได้ว่าใครครับ
เดี๋ยวก็ไปอ่อย
ดึงดันดึงดัน แต่ดึงดันเพราะมากเลยนะฟังแล้วนะ
บูฟังยัง
โล
ร้องยังไงนะแม่
เฮ้ยได้แล้วปะ
ทุกฝ่ายประจำที่นะครับครบแล้วนะครับ
จัง เอาต้นน่ะ
ไป
เปิดเป็นการเทป3ครับ
เดี๋ยวซ้ำอีกซ้ำอีก